หรือว่าสิซื้อมื้ออื่นบ่ เล็กธนกิจก็มีศักยภาพพอ มีคุณสมบัติต่างๆ ที่สำคัญคือคิดว่ามาแล้วสิเฮ็ดให้มันเกิดความสุข เกิดเป็นผลบวกให้กับวง มาเติมพลังให้กับวง ผมก็จั่งรับมานะครับ บ่ว่าปีนี้คือบ่มีคนมาใหม่ ผมบ่รับ มีมาสมัครหลายครับ มีมาสมัครเยอะแต่ผมไม่รับ รับมา มันก็เป็นค่าใช้จ่ายเป็นภาระของผม ซึ่งเรามีคนเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ มีคนหลายอยู่แล้ว ถ้ามา ถ้าคิดว่าเก่งกว่าคนที่อยู่เนี่ย โอเค แต่ว่าคันมาแล้วส่ำซุมอยู่นี่อยู่ ผมก็ต้องให้โอกาสคนที่อยู่กับผม ที่เขาอยู่กันมาหลายๆ ปี ที่เขาก็รอโอกาสเหมือนกัน แต่ถ้ามีผู้ใดโดดเด่นมาก คือกรณีน้องเล็กเนี่ย ก็ชัดเจน ก็มีความสามารถมากพอ ผมก็จั่งรับเขามาเนาะ ถ้าส่ำกันหรือคันด้อยหรือขี้ร้ายกว่าซุมที่ทีมงานที่ผมมีอยู่เนี่ย ที่อยู่ในมือผมเนี่ย เขาก็เก่งมีศักยภาพ แล้วก็พร้อมที่จะ คือเป็นไม้ที่ใช้ได้ทุกคนทุกโตไหมครับ เป็นไม้ที่สามารถใช้ได้ เป็นฟืนที่สามารถเอามาเฮ็ด เป็นไม้เอามาสร้างมาแปลงได้ทุกคนเนี่ย ความสามารถนะฮะ คือเรามีของมีคนอยู่แล้วนะครับ แต่การที่จะเปิดรับคนใหม่ก็คือคนที่ต้องมีศักยภาพเท่าเทียมหรือมากพอนะ แต่ถ้าคนขี้ร้ายกว่านี้ผมก็สิรับมาเป็นภาระเฮ็ดหยังแม่นบ่นะครับ ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะฮะ ก็พอได้ฮีลใจพี่ๆ แม่ๆ ป้าๆ เพิ่นนั่นก็คือน้องเล็กนะครับ แต่เพิ่นก็เป็นคน ตอนแรกคือผมก็ติดตามน้องมาประมาณปีเศษๆ นี่แหละครับ ก็แต่ว่าถามเพิ่น เพิ่นก็อยู่ในวงการหมอลำ โดยการเป็นนักดนตรีมาก่อน แล้วก็มาอยู่วงหมอลำเนี่ย ขึ้นวงหมอลำเนี่ย ได้ 4 ปีนะครับ ได้มาถือไมค์ร้องเพลงจากการเป็นนักดนตรีแล้วมาเป็นนักร้อง แต่ผมเพิ่งเห็นเพิ่นได้ปีกว่า ตอนไปประกวดรายการหมอลำไอดอล หมอลำไอดอลเพิ่นไปให้สัมภาษณ์ว่าเพิ่นมีบอย ศิริชัยเป็นไอดอลนะ เฮาก็เลยเข้าไปเบิ่ง แล้วปรากฏว่าไปเจอช่องทางที่น้องสร้างตัวตนนั่นก็คือ TikTok หรือ YouTube หรือ Facebook นะ ก็ไปเห็นเพิ่นมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด ขยันในการทำคลิป ขยันในการนำเสนอตัวเอง ผมก็เลยว่า เอ๊ะ เด็กน้อยคนนี้มีความ มีความขยันที่จะนำเสนอตัวเอง นั่นก็หมายถึงเขามีความรักในอาชีพนี้จริงๆ มีความเอาใจใส่ ไม่ใช่แค่รองานแสดง แต่ทำให้ทุกคนเข้าถึงตัวเองและรู้จักตัวเองมากขึ้นในสื่อโซเชียลที่ตัวเองสามารถทำได้ในมือของตัวเอง เพิ่นก็มีคอนเทนต์ต่างๆ ผมก็ย้อนกลับไปเบิ่งตั้งแต่ช่วงโควิด โอ้ แสดงว่าหมอนี่บ่ธรรมดา ถ้าพูดถึงว่าเรื่องเสียงเรื่องอะไร ก็บ่ได้ถึงกับว่าดีมากมายเลย แต่ผมมองว่าน้องอะมีความตั้งใจที่จะนำเสนอตัวเองมากกว่านะ เสน่ห์น่ะมีอยู่แล้ว เสน่ห์น่ะมีอยู่แล้วครับ เสน่ห์น่ะเพิ่นมีอยู่แล้ว เพิ่นเป็นคนบุคลิกคล้ายๆ พระเอกต้าวัชรากรนะ เป็นคนสุขุมนิ่มนิ่งๆ เหมือนวีนฤบดินทร์ประมาณนี้ครับ เป็นคนลักษณะนั้น แต่ว่าก็ด้วยความว่าเป็นผู้บ่าวนะ แต่ว่าก็อายุเพิ่นก็ 27 28 แล้วเด้ครับ 26 26 27 แล้วเด้ครับ แต่ว่าเพิ่นอาจสิเป็นหน้าใหม่แล้วก็หน้าอ่อนนะฮะ <coughs> แดนเซอร์ ผมก็เลยเปิดรับสมัครเข้ามา ก็จั่งติดตามผลงานเอาเด้อครับ สำหรับด้านเสียง ด้านการแสดง เฮาก็มาฝึกฝนเอา เราได้ศิลปินมาแล้ว คนที่สิขัดสิเกลานั่นก็คือแฟนคลับนี่แหละ ผมก็จะดูภาพรวมทุกคน อยู่ที่นี่มันอาจจะไม่ได้ปั้นใครคนใดคนหนึ่ง ผมอาจสิบ่ได้ดึงเอาไผมาให้มันโดดเด่นมากมาย คือทุกคนจะต้องเท่าเทียมและเสมอกัน ได้ร้องก็ได้ร้องเท่ากัน ได้ร้องหนึ่งเพลงก็หนึ่งเพลงเท่ากัน สองเพลงก็สองเพลงเท่ากัน อยู่นี่มันอาจสิ ถ้าทุกคนแบบคิดว่ามาแล้วต้องเด่นที่สุดเนี่ย ก็อย่ามา เพราะว่าผมให้แบบนั้นบ่ได้ เพราะว่าอยู่ที่นี่ผมดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียม ถ้าจะมาคาดหวังว่าอยู่แล้วจะต้องถูกเชิดชูและเอาใจกว่าคนอื่นๆ มันจะไม่มีเกิดขึ้น ฉะนั้นไม่ต้องมานะฮะ คนที่มาอยู่นี่คือคนที่รักการแสดง รักความมั่นคง รักการทำงานจริงๆ งานมีให้แน่นอนครับ 10 ปีที่พิสูจน์ พี่น้องสนับสนุนกันมานี่ก็สิเห็นว่าผมเอาใจใส่ในการแสดงแล้วก็พัฒนาคืนกำไรกับพี่น้องตลอด